สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเอซังนะครับวันนี้เรามาดูรถบดนะ บดทุกสิ่งทุกอย่างบดกิ่งไม้อะ เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยไอ้รถไอ้เนี่ย เคยเห็นแต่ในวิดีโอที่เขาขายกันนะ นี่น่า จะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันใช้เครื่องอะไร โอ้ ช่องมันนะ เขาน่าจะปิดอันนี้ลงเนาะ ปิดอันนี้ลงแล้วก็ ตักของใส่ แต่ผมว่ามันอ๋อมันหมุนได้ เขาตักของใส่แล้วมันก็จะหมุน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 เนี่ยมันมีปั๊มอยู่ตรงนี้ นะ หมุนแบบเหมือนให้ของมันลงอ่ะหมุนให้ของมันลงอ่ะเนาะ โอ้ โอ้ขึ้นตรงนี้แล้วผมว่าผมจะขึ้นตรงนี้แล้วอึ๊บ อึ๊บโอ้ นี่นะที่เบาะนั่งคนขับนะครับ อึ๊บโอ้ย นี่ นะก็เป็นเกียร์นะเหมือนจะเป็นเกียร์อะไรตรงเนี้ย มาแล้วก็ปั๊ม ปั่นไฮดรอลิก เสร็จแล้วก็ น่าจะอัดมาตัวเนี้ยอุ้ยร้อนร้อนโอ้ นี่เขาเพิ่งจะปั่นเสร็จนะครับเนี่ย เขาเพิ่งจะปั่นเสร็จแล้วแบบว่า ไงอ่ะเขาต้องมาล้างทุกวันนะถามเขาเมื่อกี้ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะ เขาบอกมันไฟไหม้เลย แล้วก็นั่นแหละทิ้งลงไปตรงนั้นนะ ตักเศษไม้ใส่นั่นนะใส่นั้นแล้วก็ลง มา แล้วมันก็อันเนี้ยมันก็ทำงานตัวนี้ก็หมุน หมุนแล้วพอเป็นฝุ่นแล้วก็เลื่อนขึ้นเอาไปออกนู้นอ่ะไปทางนู้นแหละ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ วันนี้ผมเอาคันนี้มาลงฟืนนะผมก็เลยได้มีโอกาสเห็นรถคันนี้นะ ก็เลยถ่ายให้ ทุกคนได้ดูกัน นี่ถ้าเอาไปปั่นในนั่นน่ะเขาเรียกอะไรยูคา ต้นยูคานะสับไม้ยูคาเนี่ยดีมากเลยนะ โอ้เครื่องมิซูมีเทอร์โบเลย โอ้แน่นอนแน่นอน โคตรเท่ ถ้าเอาฝานี่ลงนะผมว่ามันจะดูแบบดูสวยด้วยเนาะ นะถ้าเอาฝานี่ลงอะ พอเอาฝานี่ลงมาเสร็จ เอายูคาใส่นะสับ มียูคาสับเลยทีเนี้ย โอ้ย เด็กๆเขาทำงานกันอยู่เลย เครื่องมิตซูบิชิ อันนี้น่าจะเดินหน้าถอยหลังได้นะ จะคุบไอ้คุมไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้นะ น่าจะเป็นพวกปั่นพวกอะไรแหละ เครื่องมิตซูเทอร์โบ ไม่รู้กี่แรง พยายามมองก่อน โอ้ย ไม่รู้กี่แรงนะ100 กว่าแรงแหละประมาณเนี้ย เอาแล้วลงไงทีเนี้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโคตรเท่เลย ไม่รู้คันกี่บาทนะเนี่ย เห็นที่แรกนึกว่ารถถัง อันนี้เป็นยางด้วยนะ เนี่ย ใส่อะไรลงไปก็เละหมดอะดูจากฟันมันแล้วนะ ฟันมัน แล้วก็จะเอาไม้ลง
เฮ้ยมึงดึงอะไรกูดึงแกหลังมึงแกก่อนมึงแกเชน
เชนหน้าบูดละ แล้วก็จะเอาแมคโครคันนี้แหละดัน ดัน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 แล้วก็เหล็กออกเหล็กออกเหล็กออก แล้วก็แมคโครเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ดันเอาเหล็กออก พอเหล็กออกเสร็จก็แมคโคร ไงโกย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 
มึงขึ้นไปถ่ายข้างบนเนี่ย ขึ้นไปถ่ายข้างบน
สูงไหมสูงไหม หนาวไหม
หนาวไหม หมอกขึ้นแล้วนะ
เนี่ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวเอาไม้ที่ผมมาลงกันเนี่ย ก็ใส่เครื่องนั้นนะ แล้วก็จะเอาใส่เครื่องนี้แหละ เนี่ยรถตัวนี้แหละ ใส่ พอใส่รถตัวนี้เสร็จแล้วก็ ปั่นนะครับปั่นมันก็จะเป็นฝุ่นแบบนู้นนะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเอา จะเอาไปทำอะไร เพราะมันเป็นงานของเขา เราไม่อยากจะรู้เรื่องงานของเขาหรอกครับ เนี่ย น่าจะเป็นพวกที่ปั่นแล้วหมดทั้งหมดเลย
เอา เนี่ยด้านไม้ด้านไม้ หน้าก่อนน้องเจนเนาะ เปิดหน้าก่อน เที่ยวหน้าก่อนก็ได้
พี่ ค่าน้ำ ค่าแอลกอฮอล์ เพจเร็วๆหน่อยสิ
หน้าผมไปอีกหน้าไปอีก หน้าผมไป
อันนี้ผมเพิ่งจะมาลงนะ ไม่รู้ว่าจะเอาลงยังไง เดี๋ยวดู เอามาทั้งรถนี่ก็เนี่ยที่เอามานี่น่าจะประมาณ 5,000 ประมาณ 5,000 บาทนะ ประมาณนี้แหละครับ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะ ก็ช่วยกันเอาออก ออกป่ะ ที เดี๋ยว
ไม่กลัวปล่อยมาก่อน เร็วลงก่อนพี่เตอร์
บอกให้เขาต่ำๆลงหน่อยอะต่ำๆลงหน่อย เออนั่นแหละ ฝั่งนู้นเหล็กหักหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ดันฝั่งนี้เหล็กจะหักหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อเหล็กใหม่ พี่เดี๋ยวช่วงตรงเนี้ย ต่ำๆลงหน่อยนะเพราะว่าพี่ดันแต่ข้างบนเลยข้างล่างมันถีบออกไง ประมาณนั้นแหละ วันนั้นมาลงไม่ยากอย่างนี้นะ
เขาจะทำให้พี่ลง มาเอง เขาคนทำก็ไม่ได้
ต่ำลงหน่อยได้ป่ะพี่ ออกแล้วละ พี่เขาเริ่มจะรู้วิธีดันแล้ว นะครับยังไงก็ เดี๋ยวผมลงของก่อน ฝากติดตามช่องเอซังนะครับขอบคุณครับ